สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่พี่ตั้มเนาะแล้วก็ ZX สองห้า อาร์ แล้วก็ ZX สิบ ลายหมาป่าวูบ แห่งจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนี่ มีลายเดียวลายหนึ่งในในในโลกเลย ที่ออกแบบเองที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาลองขับรถของพี่ตั้มเลยนะครับผม พี่วิโรจน์ขับรถผมมึงเนี่ยมันจะเป็นยังไง ครับลองดู พี่ อ๋อโอเคไป โอ้ดุมาก พี่ตั้มนี่จะมาป้ายยาให้เราหรือเปล่า แต่รถพี่ตั้มไม่มีกระจกหลังอะไม่มีกระจกมองข้างพูดผิด เดี๋ยวเหนื่อยนิดนึงอ่ะโอเค โอ้โหโคตรดุโคตรเดือดเลย แล้วแกขี่รถ ZX สองห้า เราไปแล้วแรงเลยนะ โอ้โหตดแต่ละทีโป้งโป้งโป้งเลย ชิปชิป ชิปชิปแต่แต่ละทีเลยป้องป้องเลยนะโอ้โหร้อนขาวอ่ะ มันที่หมาย โอ้โหไม่ค่อยถนัดเลยว่ะไม่มีกระจกข้าง ก็แกขี่แบบสุดเลยนะโอ้โหพี่ตั้ม โอ้โห ทำไมมันร้อนขาเลยวะเนี่ย โอ้แกแอบรถผมเป็นร้อยเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหแบบเปิดคันเร่งนิดเดียวพุ่งที่หมายเลย เอ้ยเบาๆพี่ เออ ชิปชิปลงก็ smooth ดีนะนุ่มๆดี โอ้โหร้อนขาที่หมายเลย มันร้อนอย่างนี้วะ โอ้โหตดแต่ละที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สุดๆอ่ะเปิดกันเล่นไงพี่ โคตรมันเลยอ่ะ กระจกหลังไม่มี มองยากยากอ่ะ โอ้โหพี่ตั้มขี่กันไหนก็แรงขนาดเลยเนี่ย มันก็ดูกันตดตดทุกปังเลย โอ้โห เปิดโหมดฟูเลยเว้ย เปิดกันเลขที่เดียวมันจะพุ่งพุ่งพุ่งอย่างเดียวเลยนะ โอ้แต่รถขี่มันจริงว่ะ โอ้พี่ตั้มขี่กันไหนแรงกันนั่นจริงเลยว่ะ สงสัยก็อยากขี่ ZX ของเราบอกเลยว่ามันอืดกับ ZX สิบ ของพี่เยอะเลยนะ ของพี่เปิดคันเร่งนิดเดียวเลยพูดพูดเลยนะ โอ้โคตรมันอ่ะ โอ้ขี่ได้สิบเรารู้สึกหล่อขึ้นเลยว่ะ โอ้โหโคตรแรง ว่าเป็น X หกแล้วเป็น X สิบมันสุดๆเลยว่ะ มันติดมือชิบหายอ่ะโคตรติดมือเลยอ่ะ <laughs> โอ้มันมัน แต่แกจะเหนื่อยหรอกขี่แล้วใช่ได้สองห้าเราแกจะเหนื่อยหรอก มันจะอืดนะพี่ตั้มนะ โอ้โหโคตรมัน แต่ร้อนขาชิบหายเลยว่ะ เดี๋ยวต่อนะพี่ โอ้โห โคตรมันโคตรแรง โอ้โหพี่ตั้มนี่ก็สุดเกิน ขี่รถผมตัวปลิวเลย โอ้โหร้อยขาว่ะ อืม <laughs> เหมือนจะรู้ทางครับมานำเราอย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวแซงกันนะ แล้วเกมไม่ยอมให้แซงด้วยผมไม่กล้าเล่นเยอะร้อยสี่เยอะเลย โอ้โห สุดเกิน รอเลยพี่ยูเทิร์น โอ้โห เปิดกันเร่งแต่ละที โคตรดุ แต่กี่แกขี่ด้วยเล็กบอกว่าแกมาขี่แรงเลยวะ โอ้โห สุดเกิน ให้ผมนำดิพี่ อู้แต่แม่งร้อนขาว่ะ ต้องใส่ถุงเท้าเลยอย่างเงี้ย โอ้โห แกมาจากขอนแก่นเลยนะครับผม แกจะไปอุบลแกเลยมาแวะมาเล่นด้วย ติดตามผมทุกคลิปจริงๆพี่พี่ตั้มขอยังไงแกดูคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ตั้มมากๆเลยครับผมให้ผมได้ลองขี่รถคันนี้ ยังไงแกดูอยู่แล้วแหละ โอ้โห แกก็สุดเกิน โอเคเดี๋ยวผมนำเองพี่ เท่เกิน ผมนี่มองยากนะผมเคยชินแต่กับมีกระจกข้างนะครับ อันนี้ผมไม่มีกระจกข้างก็ลำบากหน่อย โอ้โหแต่ตดแต่ละทีปุ้ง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 เลย เปิดกันเร่งแต่ละทีไม่ต้องห่วงหายเลย ขนาดเปิดนิดเดียวอย่างเงี้ยนิดเดียวเองอะเปิดไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ แรงเกิน โอ้โหลอยขา ไม่เอาโหนี่ไม่ได้นะลอยขาชิบหายเลย แต่เออแต่คลิปชิปแม่งนุ่มดีว่ะ ขึ้นลงเลยนะแต่สิบ เออ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามความรู้สึกพี่ตั้มกันเนาะ ว่าแกขี่ ZX สองห้า อาร์ เราทำไมมันแรงขนาดนี้ <laughs> แกไม่ใช่เอาสุดปอกเลยวะ อ้าวแล้วไฟแดงนี้ตาย เออ โอ้แต่นุ่มว่ะ โอ้ สุดๆ
นิ่มมาก
<laughs> พี่พี่ทำไมเล่นรถผมแรงอย่างเลยผมตามไม่ทัน
นิ่มมากมันมันขับสบาย
ขับสบายเลยไหม
ขับสบายนิ่ม
นิ่มเลย
เหมือนแบบ ถ้าให้พี่เอา พี่ขับไม่ได้คือมันไม่พอมือ
ไม่พอมือใช่มันไม่พอมือพี่อยู่แล้วแหละไอ้นี่ผมเปิดคันเร่งนี่เดี๋ยวโอ้โหพุ่งนี่
เออ พี่เป็นไงเวลาบิด
บิดนี่ไปเลยพุ่งเลย
เออ
อันนี้ไม่ปลดหมดหมด full เลยใช่ไหม
เลย
หมด full เลย
เออ
traction สองเหรอ โอ้โห
แค่ขั้นสอง
เนี่ยปั๊มนี่พี่
มันขับสบายอ่ะ
อันนี้เปิดคันเร่งนี่จะมีแต่จะไปอย่างเดียว
นี่จะไปอย่างเดียว
<laughs> ใช่เราจะไปอย่างเดียวเลย แต่มันจริงๆพี่ เหมือนพี่มาป้ายยาผมเลยเนี่ย
ฮะ
เหมือนพี่มาป้ายยาผมเลยเนี่ย โอ้ โหดเกิน <laughs> เดี๋ยวไปถามพี่พี่ตั้มอีกรอบนึง เอาตรงไหนดีวะ เอาตรงนี้ดีกว่าเว้ย โอ้โห มันจริง เป็นไงบ้างพี่
คนละ feel
คนละ feel เนาะ
ขับขับง่ายขับสบาย
นี่
ง่าย
มันเป็นตัวแบบเริ่มต้นนะพี่เนาะ
เออ
ถ้าพี่แต่พี่แต่พี่ขับสุดปอกไปเนี่ยทำไมผมตามไม่ทันเลยเนี่ย
ไม่สุดไม่สุด โอ้ยแค่ร้อยห้า
เลยฮะเลย
ร้อยห้าร้อยหกไอ้ไฟแดงๆก็เตือนแล้ว
ไม่มันเป็นผมตั้งชิปไว้ที่หมื่นสองพี่มันเลยที่จริงมันไปได้กว่านี้แต่ผมตั้งไว้เฉยๆนิ่มใช่ครับมันขับนิ่มมากมันไม่ห่วงห้าเกินไปแต่นี่โอ้โหสไตล์ดุดันจริงๆ
แต่มันขับนิ่มไหม
<laughs> เปิดก็เล่นทีเดียวไปเลย
สำหรับมือใหม่เนี่ยไอ้นี่ดี
แนะนำเลยเนาะ
อ่าไอ้นี่โอเคเลย
option มีครบทุกอย่างเลยพี่ลองคลิปชิปยัง ได้ลองไหม
นิ่มมาก
นิ่มมากใช่ไหม
คันนี้คันนี้แตะระเบิดไป
ใช่มันมีแต่แต่ปุ้งปุ้งอย่างเดียวเลย
คันนี้นิ่ม
โอ้โห
มือใหม่โอเค
สุดยอดนะครับพี่เนาะ
ใช้แบบนี้โอเคเรา
ครับยังไงคลิปนี้ผมกับพี่ตั้มยังไงก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดี
ฝากเฟซบุ๊กด้วย
ฝากเฟซบุ๊กพี่ตั้มด้วยนะครับพี่ยังไงก็ยังไงก็เข้าไปสอบถามแล้วก็ไป add เฟซพี่ตั้มเลยเนาะไม่ห่วงนะครับโอเคพี่แกเป็นคนใจดีครับสวัสดีครับ